สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are You ค่ะ เรามากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะจ๊ะ เรามาส่องกันดูว่าคนรักเก่าที่เลิกกับคุณไปแล้วเนี่ย เป็นอดีตไปแล้วเนี่ยเขายังคิดถึงเราบ้างไหม เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง เขายังอยากกลับมาหาเราบ้างไหม เขาคิดถึงเราบ้างไหม ประมาณนี้ส่องเพื่อความบันเทิงแล้วกัน ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นบันเทิง ดูไว้เป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดู ดูไปเถอะนะจ๊ะ อ่ะ เรามาส่องกัน เดี๋ยวไปดูพลังงานของคุณก่อน ชีวิตคุณเป็นอย่างไรมาจ๊ะ แล้วก็ชีวิตของคุณชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ อดีตที่ผ่านมาความรักนี้เป็นอย่างไรกันจ๊ะ ชีวิตคุณเหรอ ชีวิตคุณ นี่ชีวิตเขา โอ้ ชีวิตเขาเป็น The Empress เลย ชีวิตคุณก็มี The Sun ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง The Devil เหรอ เป็นความสัมพันธ์แบบไหนกันเหรอ เขารักคุณนะมา ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ Six of Cups การเดินออกไปจากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามที่ทำให้คุณหนักใจไม่สบายใจอึดอัด ไปไม่เป็น คุณจะอยากเดินออกมาจากจุดนั้นแล้ว แต่มันมีอาการของการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงยังอยู่ในความทรงจำเดิมๆ เกี่ยวกับความรักหนหลังที่คุณก็ไม่ได้คิดจะทำอะไร คุณก็ปล่อยให้สถานการณ์ของคุณปล่อยให้วันเวลามันเยียวยาตัวมันเอง และคุณเองก็เดินไปข้างหน้ากับการทำงาน สิ่งที่คุณต้องการตอนนี้คือความมั่นคงของการทำงานค่ะ ชื่อเสียง <coughs> ช่วงนี้ฮอตฮอตหน่อยนะจ้าเดนจ๋าฮอตทีเดียวฮอต The Sun เป็นความสุขความสมหวัง การเริ่มต้นใหม่ข่าวดีสำหรับเกี่ยวกับรอบๆตัว เช่นการงานที่ดี การงานที่คุณขยันหมั่นเพียรลงแรงลงทุนอะไรลงไปแล้ว ก็รู้สึกถึง ความสุข นะจ๊ะ แต่มันมีความรู้สึกถึงความอึดอัดเหมือนกัน ในบางครั้งการทำงานของคุณก็เกิดความอึดอัดใจ กับคนที่มีอำนาจเหนือกว่า แต่คุณก็พยายามจะนิ่งๆเฉยๆอยู่ในที่ของตัวเองนั่นแหละ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของเงินด้วยใช้เงินเยอะ เงินน่ะแบบ ใช้เงินไปกับสิ่งที่ต้องใช้ ก็อาจจะ เครียดถึงเรื่องของเงินก็ได้นะคะ หรือว่าคุณกำลังตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่าง ใช้เงินก้อนโต กลัวว่าลงทุนไปแล้วทำอะไรไปแล้วยังไม่ศึกษาให้ดี กลัวจะขาดทุนอะไรประมาณนี้นะจ๊ะในด้านของความรักก็ยังกลับไม่ได้ไปไม่ถึงแต่เดินออกมาแล้วล่ะ เดินออกมาแล้ว ไม่อยากได้ใยดี ไม่สนใจใยดีนั่งนิ่งๆอยู่เงียบๆไปโฟกัสงานเงิน นั่นแหละชีวิตของคุณที่ผ่านมา ชีวิตของเขาเป็นยังไงที่ผ่านมา The Empress ค่ะ คุณอาจจะไปดีลกับแม่ไม้ก็ได้ พ่อไม้ก็ได้ คนคนนี้มีจิตใจที่ดีงามนะ มีความจริงใจ เป็นคนที่ take care ดูแลคนอื่นได้ดี เป็นคนมีสตางค์มีฐานะหน้าที่ทางสังคม เป็นคนฉลาด เป็นคนชอบดูหมอหรือว่าเชื่อในเรื่องของบุญกรรม เป็นความรักเขารักคุณ เขารักคุณ แต่มันเป็น The Moon อาจารย์มองว่าในความรักที่ผ่านมานั้นเป็นรักซ้อน คุณอาจจะมีเจ้าของหรือเขาอาจจะมีเจ้าของไพ่เป็น vice versa ได้ เขารักคุณแต่ความรักนี้เปิดเผยไม่ได้ บอกใครไม่ได้ ความรักที่มันไปกันไม่รอด ไม่น่าจะรอด แต่ก็ลืมกันไม่ลงเหมือนกันลืมกันไม่ได้ ยังลืมกันไม่ลง แต่คนคนนี้อาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ นักพูดสร้างแรงบันดาลใจเป็นครูบาอาจารย์เป็นโค้ชครูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เขาอาจจะเข้ามาพัวพันกับคุณในเรื่องของกรรมก็ได้ เหมือนว่าคุณมาเจอกับเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นความสุขโดยแท้จริง มันเป็นความสุขแค่ชั่วครั้งชั่วครู่ชั่วยามมันเป็นรักที่ฉาบฉวย แต่เขาทุ่มอ่ะเขารู้สึกว่าเขาทุ่มกับความรักครั้งเนี้ย อารมณ์นั้น คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคน ราศีมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ มี ราศีมีน ได้เหมือนกัน นี่คือสถานการณ์ของคุณที่ผ่านมา รักนี้อาจจะเป็นรักซ้อนก็ได้ คนที่คุณไปดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือคุณหน้าตาดีทางสังคม คนเข้าหาเยอะ เขาค่อนข้างจะจริงใจและรักคุณนะ ทั้งนั้นที่เขาก็รู้ว่าในความรักครั้งนี้มันรักคนมีเจ้าของมันก็ไม่ได้มีความสุขหรอก แต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะ รู้สึกถึงการทุ่มเทลงไป ให้ความบริสุทธิ์ใจและทุ่มเทเต็มที่อ่ะเลยรู้สึกผิดหวังเสียใจ นะจ๊ะ ก็ค่อนข้างจะ รู้สึกถึงการไม่เลือก คุณอาจจะไม่ได้เลือกเขาหรือไม่ได้ชัดเจนกับเขา แต่เขาเลือกคุณไปแล้ว The Moon เป็นความรู้สึกที่แบบ มันชอบไปแล้วอ่ะไม่คิดว่าจะโดนแทงข้างหลัง หรือว่าไม่คิดว่าจะโดนทำร้ายอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ ไปต่อเซ ไปส่องเขาส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ชีวิตณปัจจุบันเขาเป็นอย่างไรบ้าง ส่องเพื่อความสนุกและบันเทิง ส่องเพราะความที่อยากรู้อยากเห็น ส่องเฉยๆ ไม่มีอะไรสลักสำคัญนะ <laughs> โอเคไหมไปดูชีวิตเขากัน ตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะณปัจจุบันเลยณวันนี้เลย Ace of Cup โอ้ว้าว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 คนมีความรัก คนที่ค่อนข้างจะจริงใจไหมโอ้เสียใจยังเสียใจอยู่เลยค่ะ ถ้าถามว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างเขารู้สึกผิดหวังเสียใจช้ำใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เขาคาดหวังในเรื่องของความรักและมันไม่ได้เป็นไปตามที่หวังคนคนนี้หรือคุณเองเนี่ยอาจจะอดีตที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ศึกษากันเลยไปเร็วพัฒนาไปก้าวกระโดดเลยก็ได้นะ เขาเป็นอย่างไรบ้างเขารู้สึกถึงคนความรัก ตอนนี้เหมือนโดนแทงข้างหลังอยู่เลย เหมือนรู้สึกถึงการแทงข้างหลังคนคนนี้อาจจะมีอีโก้สูงหรือเป็นคนที่นิ่งๆไม่ค่อยพูด เก็บความรู้สึกเก่งนะอาจจะไม่พอใจแต่ก็ไม่พูดอาจจะเสียใจแต่ก็ไม่เว่นเวอร์ คุณแทงข้างหลังเขาหรือเขาแทงข้างหลังคุณถ้าเป็นไปได้เขาส่องคุณอยู่ได้เขาส่องคุณอยู่ชีวิตเขามี The Star คุณอาจจะดีลกับราศีกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขาค่อนข้างเยียวยาตัวเองได้ดีนะใช้ความคิดที่จะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองได้ค่อนข้างดีทีเดียวคนนี้คือเป็นคนที่พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ยูทูบเบอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่ความเสียใจที่อยู่ในใจนั้นไม่มีใครได้รับรู้อะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้เขาความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขาคิดยังไง The Emperor ค่ะเขาก็ค่อนข้างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีหน้ามีตาทางสังคมขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก อีโก้จัดเต็มค่ะ คนนี้เป็นคนชอบใจบุญเป็นคนชอบทำบุญทำทานชอบช่วยเหลือคำอื่นแม้แต่คำพูดคำจาชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นเขาคิดยังไงกับคุณเหรอเขามองคุณว่าคุณนะเป็นคนที่อีโก้จัดเต็ม เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นคนที่คิดว่า คุณคิดว่าคุณรอคุณรวยเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ยอมใครอ่ะ อีโก้สูงส่งมากเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่งทีเดียวแหละถามว่าคิดว่าคุณเป็นคนดีไหม เขาคิดยังไงกับคุณเขาก็รู้สึกว่าการทำอะไรเพื่อคุณนั้นเขาไม่ได้อะไรตอบแทนกลับเลยการที่เราสองคนจบกันเพราะคุณเป็นคนที่มีอีโก้มาก เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีรักอีโก้คิดว่าความคิดของตัวเองถูกอยู่คนเดียว เขาคิดยังไงกับคุณเขาคิดว่าคุณนะมีกำแพงเยอะ คุณจะทำอะไรตามแต่ใจคุณต้องการโดยที่ไม่คิดถึงความรู้สึกของผู้อื่นเลยอารมณ์นั้น สิ่งที่เขาคิดกับคุณ นะจ๊ะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม เก้าดาบก็นอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้มีเรื่องเครียดๆเยอะอาจจะมีคุณรวมอยู่ในนั้นเป็นความรู้สึกที่ลืมไม่ลงยังฝันเห็น เขาคิดถึงไหมคิดถึงสิคุณไปขายฝันอะไรกับเขาไว้หรือเปล่าหรือเขามาขายฝันอะไรกับคุณคิดถึงเพราะว่าคุณกับเขาอาจจะมีความผูกพันครอบครัวรู้จักกันและเคยเป็นครอบครัวหรือ คุณอาจจะรู้จักกันมายาวนานเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงเด้ทำไมจะไม่คิดถึงล่ะแต่คิดถึงไปก็เท่านั้นแหละเขาบอกว่าเราก็รู้แหละว่าในความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ เขายังคิดถึงและยังรักคุณอยู่โอเคไหม Ace of Cup รู้สึกดีๆและรู้สึกรักเหลือเกินดูไพ่ของความรักสิสวยงามมากอ่ะ เขายังอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อยู่ไหมคะ อยากกลับมาไหม อยากค่ะแต่ว่าไม่กลับนะ เขารู้ว่าสถานะของเรามันไม่ควรอยากทำไมจะไม่อยากกลับล่ะ อยากสิแต่เขารู้ว่าการกลับมานั้นน่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะเพราะยังไงก็ตามความสัมพันธ์ก็คงไม่ได้ชัดเจนและความสัมพันธ์ก็คงไม่ได้คืบหน้าเพราะหนึ่งในระยะทางสองความแตกต่างสามคุณอาจจะมีคนจริงของคุณอยู่แล้ว เขาอยากกลับมาไหมเขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะค่ะใช่ อาจารย์มองว่าความรู้สึกที่อยากกลับไหมรู้สึกว่าอยากกลับยังต้องการในใจลึกๆยังมีความคิดถึงอยู่มากยังมีความต้องการในความสัมพันธ์นี้แหละแต่ว่าเขาไม่กลับมาหรอกเพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่าการกลับมาก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเขามีความสุขทุกวันนี้ชีวิตเขามี The Sun การเริ่มต้นใหม่ The Empress The Sun The Fool เขามีความสุขกับสิ่งที่เขามีเขาเป็นอยู่ณตอนนี้มากกว่าใช่เขาไม่อยากจะกลับเข้าไปเจ็บแบบเดิมอีกค่ะ และเขาก็คิดว่าในความสัมพันธ์เนี้ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะ อะไรต่อ เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังคะเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังสามถ้วยก็มีแต่เพื่อนนะคนคนนี้เพื่อนเยอะ ชอบมีเพื่อนฝูงเป็นที่รักใคร่ของ คนหมู่มากทีเดียวนะมีเพื่อนมีฝูงเยอะสังคมเยอะมีงานมีการที่ต้องลงมือทำเป็นคนที่จริงจังกับการทำงานมีความรับผิดชอบสูงมีเซนส์ดี เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังมีแต่เพื่อนค่ะหรือในบางคนเนี่ยเก่งงานมากเลยแล้วเป็นคนที่คิดเยอะเก่งงานเก่งการโอ้ The Fool มีไหมล่ะ มีไหมมีแต่เขาไม่เอามากกว่าอาจารย์มองอะเขารู้สึกว่าไม่ศรัทธาในความรักกลัวเจ็บอีกไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครอีกกลัวเจอคนไม่จริงใจอีกไม่เขาเป็นคนปิดกั้นใช่ เพราะเขายังไม่ลืมเรื่องราวเก่าๆ10 ดาบที่ยังจมกองเลือดอยู่ตรงเนี้ย เขายังไม่ได้ออกจากความรู้สึกนี้เลยรู้สึกยังเจ็บอยู่ยังทุกข์อยู่ทรมานอยู่เศร้าใจอยู่เครียดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอ่ะมีแต่คนมาจีบแต่ไม่เอาดีกว่าไม่ใช่ว่าไม่มีอ่ะ คุณกับเขาเนี่ยมันจบสิ้นลงสมบูรณ์แล้วหรือยังจบแล้วไม่มีวาสนาไม่มีบุญร่วมกันแล้วหรือเปล่าหมดกันแล้วหรือยัง บุญกรรมของคุณสองคนมันขาดกันแล้วหรือยังมันหมดกันแล้วไหมหรือจะมีเกณฑ์ของการกลับมาได้อีกหมดไหมเหรอ ยังไม่หมดถ้ามีใครคนหนึ่งที่ยังไม่หมดค่ะมันมีความรักความผูกพันอยู่ตรงนี้ยังไม่หมดหรอก แล้วมันมีโอกาสกลับมาไหมมีสิมีถ้ามีใครคนหนึ่งยอมที่จะลด อีโก้ลงลดศักดิ์ศรีลดอีโก้ส่งข้อความหาก่อนโทรมาหาก่อนมาง้อก่อนมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ย จะเริ่มต้นใหม่ได้แต่ว่า ถ้าเป็นคุณเนี่ยอาจารย์ก็มองว่าคุณไม่ทำหรอกค่ะเพราะคุณรู้ว่าการที่คุณทำนั้นคุณก็ไม่แน่ใจว่าการที่คุณง้อเขาแล้วเขาจะกลับมาเพราะดูเขาไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้ดีแล้วอารมณ์นี้นะจ๊ะ มันยังไม่หมดบุญหมดกรรมต่อกันหรอกแล้วก็ไปดูซิว่า เขายังอยากไหมล่ะความรู้สึกของเขาน่ะยังอยากกลับมาไหมล่ะอยากไหม อยากไหม ไม่อยากละไม่อยากละ ไม่อยากหรอกค่ะไม่อยาก คงเป็นได้แค่คือเขาก็รู้ว่าการกลับมานั้นสถานะเราไม่มีหรอก เราจะไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในด้านของความสัมพันธ์เพราะว่าเราเป็นคงเป็นได้แค่เพื่อนกันเพราะบางคนอาจจะ มีตัวจริงอยู่แล้ว ก็ไม่อยากผิดศีลธรรม ไม่อยากจะทำอะไรที่มันทำให้เราทั้งคู่ต้องเป็นทุกข์ก็ได้นะ อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้สิ่งที่เขาอยากฝากบอกคุณคืออะไรคะดิน สิ่งที่เขาอยากฝากบอก The Tower ค่ะ บางคนจบแบบกระทันหันเลยเนาะหนีตายจ้าละหวั่นเลย สิ่งที่เขาอยากฝากบอกคุณได้ โอ้โหไพ่ของเขา มันเสียเวลาเนาะอ่ะโอ้โหไพ่ของเขา อ่ะถ้าเขาฝากบอกคุณได้นะ เขาจะฝากบอกว่าจริงๆมันก็ดีแล้วล่ะที่เขาเดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี้ยที่เขาพยายามเดินออกมาเพื่อไปโฟกัสกับสิ่งอื่นที่มันดูมีคุณค่ามากกว่า เช่นการทำงานของเขาชีวิตของเขาการเดินจากมาเพราะว่าการอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าทำให้เขาต้องเสียใจผิดหวัง มันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลยเขาก็คิดว่าเราจบการแบบเนี้ยมันก็คงดีแล้วล่ะต่างคนต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะจ๊ะ เป็นเจอกันก็ทักทายคุยกันได้แบบเพื่อนเท่านั้นอารมณ์นี้ อ่ะ เด่นมาดูไพ่แนะนำของคุณสิ ขอไพ่แนะนำหน่อย ไพ่จะแนะนำอะไรกับคุณบ้าง Judgment คือการปลดปล่อยปลดปล่อยจากอะไรเขาว่าไพ่แห่งกรรมนะไพ่ใบนี้ไพ่ของการทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีถ้าคุณทำดีแล้วก็ไม่ต้องกลัวไพ่กรรม หลุดพ้นการ judgment พระเจ้ากาเบียนเป่าแต่ให้คุณหลุดพ้นมันอยู่ที่คุณอยากจะหลุดไหมหรือจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตไหมคุณยังหลุดจากสิ่งนี้ไม่ได้ใจของคุณก็อยากกลับไปคุณกำลังวางแผนอยู่กับสำหรับครอบครัวอ่ะ ไพ่แนะนำว่าอะไร บางสิ่งบางอย่างไม่หวนคืนค่ะอดีตไม่หวนคืนบางสิ่งบางอย่างที่มันหลุดลอยออกไปแล้วจะเสียดายแค่ไหนก็ตามได้แต่ทำใจได้แต่ทำใจเอาชนะความรู้สึกความต้องการของตัวเองและวางแผนไปกับสิ่งที่คุณมีอยู่เช่นโฟกัสครอบครัวเงิน วางแผนสำหรับการใช้ชีวิต กับสิ่งที่คุณมี10ถ้วย10เหรียญ ครอบครัวที่สมบูรณ์คุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูก2คนมีพ่อแม่พี่น้องมีหมาที่จะต้องเลี้ยงมีคนที่คุณจะต้องดูแลและคุณก็มีความสุขกับ10ถ้วยถ้าในบางคนไม่ได้มีครอบครัวอาจจะมีพี่มีน้องมีพ่อแม่พี่น้องมีหมามีบ้าน เป็นคนที่มีฐานะที่มั่นคงแล้วคุณก็กลับไปอยู่กับสิ่งที่คุณมีอยู่10เหรียญ อะไรที่มันมีอยู่ก็อยู่กับปัจจุบันอย่าไปอยู่กับอดีตค่ะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ที่คลิปฉันบอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ